สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะ ช่วงนี้ก็จะมาเล่ามาสอยกันยาวๆกันหน่อยนะคะ ช่วงนี้ก็มาถี่ๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Scammer นะคะ รูปแบบของ Scammer นะคะ เทปที่ผ่านมานะคะ เราก็พูดไปเกี่ยวกับการรู้ทัน Scammer นะคะ ส่วนวันนี้นะคะเราจะมา บอกเกี่ยวกับ ว่าเขามีกี่รูปแบบนะคะ แล้วก็แต่ละรูปแบบนี้ก็คือแบบมันมากันยังไง มันเกิดกันยังไง เขาทำอะไรกันยังไงนะคะ 1นะคะ เราขอแยกเป็นย่อยๆนะคะว่า มันอาจจะมีอยู่ 4-5 แบบ 3-4 แบบแล้วแต่นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะยกตัวอย่างประมาณ 4 แบบนะคะ แบบแรกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของเรื่องบัตรเครดิต ธุรกรรมทางการเงินทางธนาคารอะไรต่างๆนะคะ ก็คือมันจะมีการส่งอีเมลมานะคะ ให้เรานะคะว่า เอ้ยเนี่ยข้อมูลหรือว่าธนาคารของคุณบัตรของคุณมีปัญหานะ คุณจะต้องแบบว่า คลิกเข้าไปในลิงก์นี้นะ เพื่อที่จะยืนยันรหัสของคุณนะคะ อะไรต่างๆนานาเนาะ เขาก็จะให้มา แล้วถ้าเกิดลิงก์ตัวนั้นนะคะ ที่เราไม่ได้เช็คว่ามันเป็น อีเมลจริงหรือเปล่า หรืออีเมลปลอมที่เขาสร้างขึ้นมา แล้วลิงก์ตัวที่คุณกดเข้าไปนะคะ มันอาจจะทำให้ตัว Scammer พวก Scammer นะคะ สามารถแฮ็กข้อมูลของคุณได้นะคะ แล้วก็จะนำข้อมูลพวกบัตรเครดิตธนาคารอะไรของคุณต่างๆนะคะ เขาจะนำไปใช้พวกช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ แล้ว คือช้อปปิ้งออนไลน์มันช้อปปิ้งได้ทั่วโลก มันช้อปปิ้งที่ไหนก็ได้ ถูกไหมคะ แล้วมันก็ยากต่อการที่จะตาม คืนนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ทราบ เราไม่ได้รู้ เพราะว่าเรายืนยันไปแล้ว เรากดเข้าไปในลิงก์นั้น เพราะเราถูกแฮ็กไปแล้ว เราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เราโดนแฮ็กไปเมื่อไหร่ โดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วมารู้อีกทีตอนที่บิลส่งมาที่บ้านแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นในแบบกรณีนี้นะคะ แบบที่2ก็จะเป็นประเภทแบบว่า เฮ้ย ส่งอีเมลมาบอกว่าคุณถูกรางวัล ส่งผ่าน SMS มาว่าคุณถูกรางวัลนะคะ แต่ว่าคุณก็จะต้องส่ง ข้อมูลส่วนบุคคลไป เช่นบัตรประจำตัวประชาชน นู่นนี่นั่น อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเกี่ยวกับ ข้อมูลส่วนตัวของคุณนะคะไปเนาะ หรืออาจจะเป็นประมาณแบบว่าคุณจะต้องเสียค่าธรรมเนียมนะ แล้วคุณก็จะได้ของสิ่งนั้นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ส่วนมากนะคะ คนแก่นะคะจะโดน รู้สึกว่าข่าวแบบนี้จะมีที่บ้านเราด้วยนะคะ พวกสแกมพวกนี้นะคะ ไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องเกิดกับ มาจากชาวต่างชาติ พวกคนผิวดำอะไรต่างๆนานา เมืองไทยพวกที่หลอกลวง พวกที่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เรียกว่าสแกมนะคะ นั่นก็คือการสแกมนะคะ ทุกคน แล้วก็ อันที่3นะคะก็คือการ scam ทางด้านแบบว่าผ่าน ศุลกากรนะคะ พวกนี้นะคะเขาจะตีสนิทโดยการแบบว่าทางออนไลน์เนาะ แล้วก็จะมีคนส่งของมาให้ แล้วก็แต่คุณจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนะ อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบที่4นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ romance scam นะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะที่เราเคยพูดไปนะคะว่า มันจะมาในรูปแบบของการ เข้ามาเป็นเพื่อน มากับเว็บเดททางโลกออนไลน์ พวก Facebook พวกเว็บเดทต่างๆนะคะ อันนี้เขาจะมา แบบนั้นเนาะ แล้วก็ตีสนิทนะคะ แล้วก็แบบว่า หลอกให้เราแบบ หลงรักนะคะ แล้วก็มันจะมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้นตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จะมีเรื่องเงินเกี่ยวเข้ามา หรือถ้าไม่ใช่เรื่องดราม่าก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบว่า ฉันจะส่งเงินไปให้คุณนะ เห็นไหม เทปที่แล้วเราก็พูดไปแล้วนะคะ ว่ามันจะมาในรูปแบบนี้ อันนี้ก็คือในส่วนของ Romance Scam เราคิดว่าในส่วนของ Romance Scam กับ Scammer ค่าธรรมเนียมศุลกากรอยู่ในโหมดเดียวกันนะคะ เพราะว่ามันก็ใช้วิธีการเดียวกันเพื่อที่จะตีสนิท แล้วก็บอกว่าจะส่งของมาให้แล้ว เขาก็จะให้คุณเสียค่าธรรมเนียม โดยจะมีเจ้าหน้าที่โทรมาแบบว่าแจ้งว่า เนี่ยคุณได้รับของนะ แต่คุณจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเท่านั้นเท่านี้ ซึ่งเราก็ โพสต์ไปแล้วในคลิปเทปที่ผ่านมานะคะ ถ้าเพื่อนๆได้ชมกันเนาะ นี่แหละค่ะ ก็จะเป็นในอีกส่วนหนึ่งย่อยๆ แล้วขอแถมอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ในเรื่องของพวกสแกม ในเรื่องของการลงทุน เขาจะมีแบบว่า ชักชวนให้เราไปลงทุน แต่ทีนี้ มันไม่ได้มีการลงทุนนั้นเกิดขึ้นจริง เราไม่ได้ผลกำไรนั้นจริงๆนะคะ โดยเขาจะมีคนแบบส่งอีเมลหรือว่าโทรมาชักชวนให้เรานะคะ ไปร่วมลงทุนกับเขาต่างๆ โดยการที่แบบว่าชวนเราไปลงทุนโดยเอาเงินไปลงทุนเท่านี้คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ว่าฝั่งดิฉันจะทำเอง ฝั่งฉันจะทำเอง แล้วคุณก็ อยู่เฉยๆ คุณก็จะได้กำไรตอบแทนเท่านั้นเท่านี้นะคะ มันก็ทำให้คนที่แบบว่าอยากรวยทางลัดนะคะ สนใจร่วมหุ้นไปลงทุน แต่สุดท้ายแล้วคุณโดนหลอกนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ 4-5 ข้อย่อยๆนะคะ ที่แบบว่า รูปแบบในการสแกมเมอร์นะคะ แต่ครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมา บอกวิธีการเช็คว่าเราจะรับมือหรือว่าตรวจสอบการ เช็คข้อมูลยังไงว่ามันจะเป็นเขาเป็นสแกมเมอร์หรือว่าเขามีตัวตนจริงๆไหม ในไม่ว่าจะเป็นการ เช็คอีเมลหรือว่าการเช็คโปรไฟล์รูปที่คนคนนั้นเขาส่งมาให้เราหรือว่าเขา add มาเป็นเพื่อนเราแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะพวก Romance scam นะคะ ก็จะ เช็คกันแบบนั้นเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะ image searching หรือ searching image <laughs> นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คไปด้วยกันเนาะสำหรับเทปนี้นะคะ เราก็เอาแค่ 4-5 ข้อย่อยนะคะว่า Scammer มันมีในรูปแบบไหนบ้างมาฝากเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาเช็คไปด้วยกันนะคะว่าเขามีตัวตนจริงไหม เขา เป็นคนหลอกลวงไหม หรือว่าอะไรยังไงนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ